สวัสดีครับผมปรีชาสังหารนะครับ วันนี้นะผมมาลงพื้นที่นะครับตำบลศรีกระอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับที่ดินผืนนี้อย่างที่เห็นครับติดถนนลาดยางเนาะมีทั้งหมดสองร้อยตารางวานะครับสองร้อยตารางวาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างพี่น้อง อ่านี่ครับ สองร้อยตารางวาคุณจะได้อะไรเนี่ยนี่ครับ พื้นที่นะครับ ติดถนนลาดยางหน้ากว้างตรงนี้ประมาณสัก หกสิบเมตรนะครับ หกสิบเมตรน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะครับนะ อ่ามีเพื่อนบ้านนะครับชัดเจนหลักโฉนดครับเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันครับนี่ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้คือมีหลักโฉนดนะครับหนึ่งหลักนะครับ แล้วก็ไปทางนี้ครับอ่าผมพาเดินครับผมพาเดินหมดเลยตรงนี้ใช่หมดเลยนะเนี่ยต้นหมอกต้นไม้เนี่ยใช่หมดเลยครับเนี่ยใช่หมดเลยนะในพื้นที่นะครับเนี่ย อ่า เห็นหลักชัดเจนนะครับ มะม่วงมะม่วงครับมีมะม่วงมีต้นอ่า ลำลงลำไยครับใช่หมดเลยเนี่ยผมเดินมาละ พอดีว่าทางเจ้าของที่เขาตัดหญ้าไว้ให้ครับทุกทีคนมาก็เอ๊ะทำไมสองงานตรงนั้นมันน้อยจังมันน้อยจังแต่จริงๆว่าไม่ใช่ครับมันถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ของงานนะครับนี่ถึงตรงนี้เลยหลักครับ นี่ถึงหลักนี้ นี่ครับ ให้ดูครับ นี่หลักโฉนดอ่านี่ครับ หลักนี้เลย แล้วตามทิวไปเลยครับนี่รอบๆขอบชิดหมดเลยครับ กว้างมากนะครับเนี่ยกว้างมากนะ ดู อ่ะ กล้องหน้าหน่อยอ่ะไปเดินดูกันครับนี่ เห็นไหมครับ สิ่งปลูกสร้างเนี่ยให้หมดทุกอย่างนะครับสิ่งปลูกสร้างที่คุณเห็นอ่ะผมให้หมดทุกอย่างเลยเจ้าของที่ใจดีมาก โคตรเจ๋งอ่ะเจ้าของที่นะบอกให้ใจสุดๆนะ อ่ะไปดูกันข้างในครับ แต่ม้านะครับม้าไม่ให้นะม้านี่ผมไม่ให้นะ ที่ดินถมไม่หมดแล้วนะครับที่ดิน เนี่ยถมไม่หมดแล้ว เต็มพื้นที่นะครับถมไม่หมดแล้ว ในพื้นที่ก็มีต้นมะม่วงต้นใหญ่อีกหนึ่งต้นนะครับนะ ต้นใหญ่อีกหนึ่งต้น แล้วก็ ข้างๆก็มีต้นขนุนนะครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปาหมดแล้วทุกอย่างพร้อมหมดนะครับนะ ไปเราไปดูข้างในก่อนไม่กัดผมนะม้าเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะกัดหรอก อ่ะเดี๋ยวไปดูนิดนึงเจ้าม้า เนี่ยมากับลูกสาวด้วย <laughs> เออ ก็ถือโอกาสมาเที่ยวครับมาเที่ยวมาเล่นนะครับ อ่าถ้าเข้ามาก็จะเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยนี่ โอ้หลักโฉนด ไม่ใช่แค่หลักนี้นะ ของเราไม่อยู่แค่หลักนี้นู่นหลักโฉนดเราอยู่อยู่ขอบถนนนู่นครับ นู่นครับหลักโฉนดผมนะครับหลักสีแดงๆนู่นแหละครับนะ แล้วก็รั้วรอบขอบชิดหมดครับเนี่ย ไปถึงนู้นแหละครับ ทะลุออกไปนะครับ ข้างเคียงครับเอาง่ายๆเนี่ยเฉพาะค่าถมนะข้างเคียงลึกกว่าของเราเนี่ยประมาณสัก อ่าเมตรหนึ่งอ่าประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ ห้าห้าสิบเซนห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะข้างเคียงนะเนี่ยข้างๆเนี่ยติดกันเนี่ยของเราเนี่ยพูดง่ายๆไม่ใช่พื้นเดิมคือพื้นถมมาแล้วครับ ถมสองงานเนี่ยคิดดูดิครับถมทั้งสองงานเนี่ยหมดไปเท่าไหร่ อ่าเอาห้าสิบเซนพอถมสองงานหมดไปเท่าไหร่ครับนะแล้วดูเนี่ยต้นมะม่วงต้นนี้ก็เป็น signature นะครับอ่าเนี่ย signature ของพื้นที่เลย <laughs> สามารถไป เก็บกินได้เลยครับรับผลหมดแล้วครับเนี่ยมีลูกมีผลหมดแล้วครับ เนี่ย เออ สิ่งปลูกสร้างก็ให้ด้วยครับเพื่อนบ้านก็มีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพมุมสูงให้ดูด้วยนะครับภาพมุมสูงนะครับว่าไม่ใช่ที่เปลี่ยวเลยนะครับห่างจากเอ่อ ห่างจากโรงเรียนในรจปรมาประมาณสักสี่กิโลนะครับ สามถึงสี่กิโล ห่างจากถนนสุวรรณสอนนะครับก็ประมาณประมาณสี่กิโลกว่าๆห้ากิโลนะครับนี่ นี่เอ้าภาษีกลัวไหมไม่กลัวเลยเหรอ มันคือม้าผู้ชายเหรออ๋อ ลูกสาวลูกสาวพ่อ ครับนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับว่า เออ ผมเนี่ย พยายามที่จะให้คุณได้เห็นหมดทุกทุกที่ทุกมุมนะครับ ไม่ใช่ว่ามีการตัดต่อนะไม่มีการตัดต่อเลยครับเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ย ว่าพื้นที่เนี่ยใกล้เคียงเรานะต่ำกว่าของเราอีกนะครับต่ำกว่าของเราเนี่ยราคาก็โอ้โห ไปไกลแล้วอันนี้สองร้อยตารางวานะครับสองร้อยตารางวานะครับ ราคานะครับเจ็ดแสน แปดหมื่นบาท ผมบอกไปเลยว่าราคานี้เจ็ดแสนแปดหมื่นบาท ด้านหน้าข้างข้างเคียงเนี่ยติดถนนลาดยางฝั่งนู้นติดถนนคอนกรีตนะครับถ้าคุณแบ่งคุณแบ่งตรงกลางเลย เนี่ยแบ่งได้เลยเพราะว่าที่มันสูงอยู่แล้วที่มันสูงเสมอเท่าถนนครับน้ำไฟพร้อมทุกอย่างเหลือคนละงานก็ยังคุ้มเลยครับ เอาคนละงานถ้าเกิดว่า ตกประมาณสามแสนกว่าบาทครับต่อหนึ่งงานนะครับถ้าถมไปแล้วน้ำไฟพร้อมนะครับคุณไปหาที่ไหนที่นครนายกนะ เอางานหนึ่งนะแล้วก็ถมไปแล้วน้ำไฟพร้อมทุกอย่างนะครับ คุณจะไปหาที่ไหนราคานี้นะครับอ่ะ เนี่ยไม่ถึงประมาณสามแสนกว่าบาท ต่อต่อต่อแปลงนะครับ อ่าพูดได้ง่ายว่าเหมาแปลงคือเจ็ดแสนแปดนะครับ อ่ะมาคุยกันนะครับเรื่องราคา ใจดีอยู่แล้วลูกพี่ผมมั้งเนี่ยใจดีอยู่แล้วแกให้อยู่แล้วครับนะอยู่ที่ว่าการพูดคุยมาคุยกันครับเนี่ยด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเนาะ อ่าถนนคอนกรีตนะอ่าเดี๋ยวผม ออกไปข้างนอกก่อน โอ้ย อึ๊บ เออ อ่ะ นี่ครับด้านหน้า นี่คือด้านหน้าเข้าอีกทางหนึ่งครับ ฝั่งนู้นคือติดถนนลาดยางเนาะฝั่งนี้ติดถนนคอนกรีตนะครับเนี่ย ถนนคอนกรีตสวยๆเลย อ่า เนี่ยถึงตรงนี้ครับ นี่ถึงตรงนี้เลยครับ แล้วก็ดิ่งไปนู่นแหละครับดิ่งยาวไปนู่นแหละครับนะ มีหมุดชัดเจนครับรั้วรอบขอบชิดมีหมดครับ อ่าใครนะครับเนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจที่ดินนครนายกนะครับ ศรีกะอางบ้านนานครนายกนะครับแปลงนี้นะผมอยากให้ฝากคุณไว้ในโอ้ใจอีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่ครับรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะที่แปลงนี้นะครับทางเข้าออกก็สะดวกนะครับ ห่างจากในรถจปรก็ไม่ไกลนะครับ เซเว่นก็อยู่ข้างหน้าปากซอยปากทางเข้านะครับตะลงตลาดมีครบทุกอย่างนะครับ นะ โอเค ปรีชาสังหานะครับอย่าลืมนะครับช่องขายที่ดูที่คอมปรีชาสังหานะครับแล้วก็พ้องเพื่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูมาเป็นดูมาเป็น อ่ะพัด ไหนรูปหัวมันดิ รูปหัวโอ้ไม่กลัวเลยเนี่ยนะโอ้โหลูกสาวพ่อ <laughs> อ่ ที่ก็สวย ที่สวยจริงๆดูนี่ตั้งแต่เสาไฟฟ้าต้นนู้นนะครับมา นะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับปรีชาสังหาและ ขายที่ดูที่ .คอม ครับบ๊ายบายครับ